พี่พี่ งาอย่างอ่ะ
ผมแสงนะครับ ผมเจ้าของร้านลูกไก่ทองครับ ลูกค้าเนี่ยก็มาถามผมว่าทำไมต้องเป็นน้ำบ๊วยมาดอง 365 วัน อยากรู้ตามผมมาเลยครับ บ๊วยเนี่ยนะ จะต้องสุกคาต้น เต่งตึง สีแดง เหมือนแก้มหนูไง
กินเลยได้ก็
ไม่ได้ เพราะบ๊วยที่ดีเนี่ยจะต้องดอง 365 วันก่อน มันถึงจะมีกลิ่นหอม
อันนี้แม่นกะค่ะ
อ๋อ มีด้วยเหรอเนี่ย <laughs>